จนะของพระเจ้าหนุนนำชีวิตเรา ในเช้าวันนี้ นั่นเองนะครับ พระคำของพระเจ้าที่นำชีวิตเราในเช้าวันนี้อยู่ในพระธรรมสดุดี นะ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อหนึ่งถึงสาม สดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด สักครู่นะครับ สดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อหนึ่งถึงสามบอกว่า เป็นการดีที่จะร้องเพลงสดุดี พระเจ้าของเราเป็นการน่าชื่นใจ และสมควรที่จะสรรเสริญพระองค์พระยาเวห์ทรงบูรณะเยรูซาเล็ม พระองค์ทรงรวบรวมคนอิสราเอลที่กระจัดกระจายไป พระองค์ทรงรักษาคนที่ใจแตกสลายและทรงพันแผล ให้เขา พระองค์ทรงนับจำนวนดาวพระองค์ทรงตั้งชื่อมันทุกดวง นะครับพระวจนะของพระเจ้าใน เช้าวันนี้นะครับที่ อยู่ในพระธรรมสดุดีเป็นเรื่องของการเยียวยารักษานั่นเองนะครับ เรารู้ว่าพระคำของพระเจ้าเป็นพระคำที่มีฤทธิ์อำนาจนะครับเมื่ออยากจะเล่าประสบการณ์นิดหนึ่งนะครับพอดีมีลูกของเพื่อนที่อยู่อเมริกานะครับลูกเขาอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็เป็นวัยรุ่นนะครับ ก็ทำงานและได้ออกจากงานด้วยสาเหตุอะไรไม่ทราบบวกกับเรื่อง เรื่องเขามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับแฟนด้วยนะครับอาจจะอกหักหรืออะไรทำนองนี้นะครับ ก็เกิดการ ซึมเศร้า นี่ไม่เพียงแต่ คนเดียวนะที่เป็นวัยรุ่นที่ซึมเศร้าเราเจอเยอะประเภทที่คนที่เป็นวัยรุ่นเด็กอายุสิบกว่าก็เป็นโรคซึมเศร้าละอะไรต่างๆมีปัญหาเรื่องความเครียดปัญหาด้านจิตใจชอบเก็บตัวอะไรต่างๆนั่นเองจากคนที่ดูเหมือนว่ามีการศึกษาดีมีความรู้ดีนั่นเองจะกลายเป็นคนที่ซึมเศร้าอันนั้นทั้งหมดทั้งมวลผมเองก็มีโอกาสได้ให้คำปรึกษาบอกว่าไม่มีทางอื่น ที่จะสามารถช่วยแก้ไขปัญหาโรคเหล่านี้ได้อย่างยั่งยืนนอกจากใช้พระคำของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าจะเป็นยาขนานพิเศษ เป็นยาที่ใช้กับคนที่เป็นโรคทุกเพศทุกวัยทุกโรคให้หายอย่างอัศจรรย์อย่างยั่งยืน ก็หนุนใจเพื่อนบอกว่าเพื่อนพยายามที่จะให้ลูกๆนั้นได้ฟังคำสอนคำเทศ ใช้พระวจนะของพระเจ้าให้มากๆเพราะเราเชื่อว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นฤทธิ์เดชในการที่จะกล่อมเกลาในการที่จะ เยียวยารักษา อาการประเภทนี้เพราะเราเชื่อว่าในยุคสุดท้ายนั้นมันจะมีภาวะ สถานการณ์ที่บีบรัดคนมากมายไม่ว่าจะเป็นระบบเศรษฐกิจระบบโรคภัยไข้เจ็บระบบปัญหาอยู่รอบๆระบบอะไรนะเขาเรียกว่าปัญหาครอบครัวปัญหาสารพันปัญหาที่บีบรัดคนรู้สึกว่าคนรู้สึกไม่ปลดปล่อยรู้สึกคนเครียดกับปัญหามากมายคนจะเป็นระบบโรคประสาทกันเยอะนั่นเองแม้ดูเหมือนว่าเขามี อันจะกิน นะมีอะไรดีๆหลายอย่างแต่ทำไมเขาจึงเป็นโรคนี้อยู่เยอะพี่น้องครับนั่นเป็นโอกาสของคริสเตียนเป็นโอกาสของเราทั้งหลายทุกคนในการที่เรานั้นจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้าว่าพระองค์เป็นคำตอบ ของชีวิตนั่นเองนะครับฉะนั้นเองเรารู้ว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นจะเป็นพระคำของพระเจ้าที่จะเข้าไปเยียวยารักษา ทุกโรค นั่นเองวันนี้เราเป็นตัวแทนของพระเจ้าเราเป็นหมอเป็นพยาบาลที่เราต้องสอดสอบว่าใครเป็นโรคอะไรที่อยู่รอบๆตัวเราและใช้พระคำของพระเจ้า นำพระคำของพระเจ้า ไปหนุนน้ำใจไปให้กำลังใจ ไป อธิษฐานเผื่อเขา ให้เขาได้รับการเยียวยารักษานั่นเป็นนั่นเป็นสภาวะที่เหมาะสมสำหรับในเวลานี้อย่างมากมายเลยสำหรับผู้รับใช้พระเจ้าทุกคนหรือพี่น้องสมาชิกในคริสตจักรทุกคนนะครับฉะนั้นเราต้องสะสมพระคำพระเจ้า สะสมพระคำพระเจ้าสะสมประสบการณ์ผ่านทางพระคำพระเจ้าเพื่อเราจะเป็นทหารของพระเยซูคริสต์ในการที่จะออกไปในการที่จะเอาพระคำของพระเจ้าไปเยียวยารักษานั่นเองนะครับเพื่อให้เขากลับมาสู่การฟื้นฟูกลับมาอย่างมีสันติสุขดังเดิมหรือมากกว่าเดิมกว่าที่เขาเคยมีมานั่นเองพี่น้องที่รักครับฉะนั้นเองเรารู้ว่าเป็นเวลาแล้วที่เราจะต้องใช้พระคำของพระเจ้าเยียวยารักษาเพื่อให้คนกลับมาสู่ชีวิตที่ดีขึ้น นั่นเองประการแรกก็คือตามหาแกะที่บาดเจ็บ เราต้องตามหาแกะ ที่บาดเจ็บที่หลงหายให้กลับมาเพราะพระเจ้าบอกว่าจงไปตามหาวงวานอิสราเอลที่หลงหายกระจัดกระจายไป พี่น้องที่รักครับทุกวันนี้ในคริสตจักรของผมเองก็พยายามที่จะนำหัวข้ออธิษฐานอยู่เสมอไม่เคยขาดก็คืออธิษฐานเผื่อคนที่หลงหายคนที่บาดเจ็บให้กลับมามีคนมากมายที่เคยเชื่อเคยได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าเคยรับใช้พระเจ้าเคยเป็นผู้รับใช้ที่บาดเจ็บในอดีตที่ผ่านมาเราไม่รู้ว่าเขาบาดเจ็บเรื่องอะไรบ้างแต่เรามั่นใจว่าเมื่อเขากลับมาเมื่อมีโอกาสได้พูดคุยเมื่อมีโอกาสเปิดอกเปิดใจคุยกันเรารู้ว่าเขาจะได้รับการเยียวยารักษาผ่านทางคริสตจักรผ่านทางพระคำของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้พระเจ้าที่สะสมประสบการณ์ทุกวันนี้ผมมีความมั่นใจ ตลอดสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาในการให้คำปรึกษาแก่คนในการเทศในการสอนพระวจนะของพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเทศนาในคริสตจักรหรือนอกคริสตจักรพี่น้องเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราสะสมพระวจนะของพระเจ้านั้นจะเป็นอาวุธที่สำคัญจะเป็นยาที่สำคัญในการที่เยียวยารักษาคนได้นั่นเองเราจึงมั่นใจว่าทุกปัญหามีคำตอบในคริสตจักรเพราะพระเจ้าบอกว่า ทุกปัญหานั้นจะมีจะได้รับคำตอบผ่านทางคริสตจักรคริสตจักรก็คือตัวเรา และตัวเราก็นำคนที่บาดเจ็บเข้ามาสู่อาณาจักรของพระเจ้า เพื่อเขาจะรับการเยียวยารักษาไม่เพียงผ่านเราเท่านั้นเองผ่านคนรอบข้างผ่านสมาชิกผ่านทีมงานของเราที่เขามีพระวจนะก็จะหนุนใจกันไปในทางเดียวกันคนก็จะได้รับการดูแลรักษาคนก็จะรู้สึกอบอุ่นมั่นใจว่าคริสตจักรคือคำตอบที่แท้จริงนั่นคือประการแรกนั่นเองนะครับประการที่สองเป็นการดีที่จะร้องเพลงสรรเสริญในพระวจนะของพระเจ้าในข้อที่หนึ่งบอกว่า สดุดีที่เราอ่านไปสักครู่บอกว่าเป็นการดีที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเราหมายถึงเมื่อทุกคนกลับมารับการเยียวยารักษาให้หายและรับการสร้างการสอนให้เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างดีแล้วทุกอย่างนะครับทุกชีวิตก็จะร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระเจ้าอย่างไม่สิ้นสุดและนั่นคือการฟื้นฟูในยุคสุดท้ายที่เราจะเห็นที่น้องที่เราเราคาดหวังว่า วันนี้เราเป็นตัวแทนของพระเจ้านำคนที่หลงหายหรือผู้ที่ยังไม่เชื่อกลับมาเชื่อวางใจพระในพระเจ้าและสอนเขาถึงสิ่งสารพัดพระองค์จะให้ให้ให้เขาได้เข้าใจนะครับให้เขาได้ตระหนักให้เขาได้ยืนหยัด จนถึงวันพระองค์เสด็จมาและเราคาดหวังว่า เราปรารถนาว่าเราอยากจะเห็น การฟื้นฟูใหญ่ที่เกิดขึ้นในที่บอกว่าทุกหัวเข่าจะกราบลงทุกลิ้นจะสารภาพว่าพระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเราอยากเห็นภาพนั้นที่จะไม่มีพระเทียมเทศไม่มีการยกย่องสิ่งอื่นใดมีแต่ทุกคนจะเห็นพระเจ้าจะคุกเข่าจะร้องออกพระนามของพระเจ้าผู้เดียวพี่น้องเราปรารถนาอยากเห็นการฟื้นฟูแบบนั้นพระเจ้าวันนี้เราอยากจะเห็น เกิดขึ้นในคริสตจักรของเรากันนะครับทุกคริสตจักรที่ต้องประกาศแล้วก็ ประกาศแล้วก็นำคนที่รับการบาดเจ็บรับการเยียวยารักษากลับมาคืนดีกับพระเจ้าให้ภาพในคริสตจักรของเราแต่ละที่นั้นเป็นภาพที่ทุกคนมีสันติสุขที่เขาได้พบพระเจ้าพบคำตอบพบการเยียวยารักษาและมั่นใจและเป็นพยานไปในทิศทางเดียวกันว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่มีพระเจ้าเท่านั้นที่ช่วยเขาได้ นั่นเองพี่น้องที่รักครับฉะนั้นเองก็เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงโปรดทรงนำเราทั้งหลายโดยเฉพาะการเป็นผู้นำนะครับที่เราต้องถ่ายทอดวิญญาณภาระใจให้คนมีภาระใจไปเสาะแสวงหาคนที่บาดเจ็บคนที่มีปัญหานะเข้าไปนะครับแม้เขาเป็นพยานส่วนตัวหรือหนุนใจไม่ได้ก็ให้เขาพามา ในคริสตจักรบอกให้คนที่บาดเจ็บว่ามีความมั่นใจว่าคริสตจักรคือคำตอบนั่นเองนะครับนั้นเราเชื่อว่าคริสตจักรคือคำตอบในยุคสุดท้ายเพราะเราเชื่อว่าในยุคสุดท้ายนั้นสถาบันต่างๆ ก็จะล่มสลายแต่คงเหลือไว้สถาบันคริสตจักรนะครับที่เป็นเหมือนเจ้าสาวของพระเยซูพระเยซูก่อนที่พระองค์จะเสด็จมารับเราทั้งหลายไปอยู่กับพระเจ้านั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังแล้วก็จดใจจดจ่อรอคอยและตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาที่เราอยากเห็นภาพนั้นเกิดขึ้นแต่วันนี้เราไม่ใช่จะวาดฝันไว้อยู่กับที่เราอย่างเดียวแต่เราออกไปพี่น้องครับเรามีหัวใจ ผมคุยกับหลายๆคนในคริสตจักรบอกว่าผมผมไม่อยากอยู่กับที่ ผมอยากจะออกไป ออกไปแชร์ประสบการณ์ออกไปป่าวประกาศออกไปในการที่จะนำการเยียวยารักษาไปทุกหย่อมหญ้าไปทุกคนนั่นเองนะครับเรารู้ว่าคนกำลังสูญเสีย สูญเสียอะไรนะ สูญเสียความมั่นคงในด้านจิตใจในด้านความคิดมากมายคนกำลังสเปะสปะคนกำลังเดินไม่เป็นทิศเป็นทางมากมายวันนี้ขอพระเจ้าให้เราเป็นตัวแทนของพระเจ้าในการที่จะเป็นกระบอกเสียงขอพระเจ้านำคนเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้าอีกมากมายเลยทีเดียวนั่นเองนะครับขอพระเจ้าทรงนำเรานำพี่น้องทุกคนนะครับในคริสตจักรของเรานะที่เป็นคริสตจักรแห่งนิมิต คนที่มีนิมิตก็จะไม่อยู่กับที่ก็จะไป ตามหาเพื่อพาคน ให้มารับการเสริมสร้างในคริสตจักรเพื่อคนเหล่านั้นก็จะมีนิมิตและมีความชื่นชมยินดีมีสันติสุขตลอดไปเพื่อรอคอยการเสด็จมาของพระเยซูนั่นเองนะครับเราเชื่อว่าพี่น้องก็ทำอยู่แล้วแต่เชื่อว่าพี่น้องก็อย่าถดถอยเมื่อเจอปัญหาในระหว่างทางพี่น้องครับอย่าขยาดอย่ากลัวนั่นเองนะครับแต่จงมุ่งมั่นต่อไปและมั่นใจว่าพระเจ้าอยู่กับเราในระหว่างที่เรายังไม่เห็นการเกิดผลเราก็ ขอบคุณพระเจ้าที่เรารู้ว่าพระเจ้ากำลังสร้างเรา สร้างเราให้อดทนสร้างเราให้มีความรักเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นมีความเชื่อมากยิ่งขึ้นและเราไม่ถดถอยเราเชื่อว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะเตรียมคนเตรียมพระพรของพระเจ้ายิ่งใหญ่มาให้แก่เรานั่นเองนะครับอาจารย์ขอพระเจ้าทรงนำพาเราทั้งหลายทุกคนในเช้าวันนี้ให้เราไปด้วยพลังที่มาจากพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราจะพาคนเข้าสู่ค่ายใน เดือนตุลานี้เรื่องของรักษาแผ่นดินของพระเจ้าให้หายเราทุกคนเป็นดินพี่น้องทั้งหลายที่บาดเจ็บอยู่ก็เป็นดินที่มันดินที่ไม่ดีนั่นเองนะครับแต่เราพยายามพาดินแต่ละก้อนพาคนแต่ละคนเข้าไปรับการปรุงแต่งให้เป็นดินดีเป็นดินที่มีค่าและเป็นศิลาที่มีชีวิตในคริสตจักรต่อไปนั่นเองนะครับพี่น้องอธิษฐานด้วยกันนะครับในเรื่องของบรรยากาศพาคนไปค่ายเหลืออีกหนึ่งเดือนที่เราจะเห็นคริสตจักรนั้นพาคนไปทะลุเป้าหมายในแต่ละคริสตจักรที่วางไว้นั่นเองนะครับอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระเจ้าที่เรารู้ว่าพระคำของพระเจ้านั้นเป็นฤทธิ์เดช พระคำของพระเจ้าที่จะนำการเยียวยารักษาแผ่นดินของพระองค์ให้หายแผ่นดินที่มันปรักหักพังแผ่นดินที่มันเสื่อมโทรมข้าแต่พระเจ้าคนมากมายที่มีปัญหาอยู่ล้อมรอบตัวเราข้าแต่พระเจ้าที่เขาเหล่านั้นจะรับการเยียวยารักษา รับการรวบรวมโอท้าทายหนุนใจให้เขาได้มีโอกาสไปร่วมการสัมมนาในค่ายโอพระเจ้าในเดือนตุลานี้ที่เขาจะรับคำคำสอนที่เขาจะอยู่ในบรรยากาศที่อบอุ่นโอพระเจ้าบรรยากาศที่มีความรักมีความจริงใจต่อกันและกันข้าแต่พระเจ้าที่เขาจะพบกับพระเจ้าพบการเยียวยารักษาและเขาจะหายเป็นปกติและเขาจะกลับบ้านมาด้วยความชื่นชมยินดีมาเล่าให้พี่น้องเขาฟังบอกว่าเขาได้พบความยิ่งใหญ่พบการอัศจรรย์พบพระคุณของพระเจ้าอย่างมากมายเราขอพระเจ้าทรงนำพาทุกคริสตจักรที่จะพาคนไปอย่างมากมายข้าแต่พระบิดาจะอธิษฐานเผื่อเยียกรหลักๆอาจารย์ศรีพิชัยที่มีโอกาสได้แบ่งปันขอการเจิมด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าทุกคำสอนข้าแต่แตะต้องใจโอ้พระเจ้าทุกคนทุกภาคข้าแต่พระเจ้าอธิษฐานเผื่อวิทยากรในแต่ละภาคทุกท่านนั้นที่จะสามารถสอนด้วยสิทธิอำนาจที่มาจากพระเจ้าพลังการเจิมที่มาจากพระองค์ทุกคนอธิษฐานฝากพี่น้องในคริสตจักรทุกคนไว้กับพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมน เอเมน พระเจ้าอวยพรครับ